ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีหลายสีนะ สีดำ สีขาว แล้วก็สี สวัสดีครับ ผม Jak Natthaphon นะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิป Vlog ชีวิตนักดนตรีนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงโควิดกลับมาระบาดครั้งล่าสุดเนี่ย เราก็ไม่ได้ออกมาถ่ายทำข้างนอกนานมากๆแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็พิเศษมากๆนะ เพราะวันนี้เราจะอยู่กับกีตาร์ Paul Reed Smith นะครับ ซึ่งผมเนี่ยกำลังจะไปรับกีตาร์ Paul Reed เนี่ยที่ Music Collection สาขาลาดพร้าวนะครับ ไอกีตาร์ Paul Reed Smith ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงนะทำไมผมต้องขับรถไปเอานะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้ววันนี้นะ เราก็จะเอากีตาร์ Paul Reed Smith เนี่ยตัวนี้เนี่ยมาทำงานเลย เรียกว่าวันนี้นะเราจะอยู่กับ Paul Reed Smith 1 วันนะ กับกีตาร์ที่ยังไม่เคยได้เล่น แล้วก็จะลองเอาไปทำงานเลย เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ร้าน Music Collection สาขาลาดพร้าวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมารับกีตาร์ Paul Reed Smith รุ่นอะไรนะครับ บอกกันเลยว่ามันเป็น signature ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับ เป็น signature ของมือกีตาร์รุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ ตามไปดูกันครับ เดินตามมาเลยครับ สวัสดีครับ มารับกีตาร์ครับ มารับไอตัวที่ติดต่อคุณเบสไว้ครับ
ครับผมนี่เลยครับ เตรียมไว้ให้แล้วเป็น
โอเคครับ
PRS Fiore
โอเคทุกคนก็ บอกก่อนเลยว่านี้เป็น signature ที่ตอนนี้มาแรงมากนะครับ แล้วก็เป็นมือกีตาร์ที่แบบว่าไอดอลยุคใหม่นะครับ ก็เขาคือมือกีตาร์ของวง Snarky Puppy นะครับ ชื่อว่า Mark Lettieri นะครับ และตัวเขาเองก็ยังมีอัลบั้มโซโล่ด้วยนะ แล้ววง Snarky Puppy เองเนี่ยก็เป็นวงที่แบบได้รางวัลแบบ Grammy Award เลยนะครับ อ่ะ เรามาเปิดกีตาร์ดูกันเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีหลายสีนะ สีดำ สีขาว แล้วก็สีแดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้
ตัวนี้ตัวในวันนี้
ตัวนี้
เป็นสีดำ
จะเป็นสีดำ แล้วก็ซึ่งยังเป็นตัวที่ เป็นตัวโชว์ เพราะว่าตอนนี้ก็คือรับ pre-order อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้ pre-order อยู่นะสำหรับใครที่สนใจเนี่ย ก็สามารถ pre-order ได้ที่ร้าน Music Collection นะครับ
ตัวแบบ demo ก่อน
เป็นตัว demo ก่อน อ่ะให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้เขาก็แปะสติกเกอร์กันรอยไว้
ซีลไว้
ซีลไว้นะครับ ขอ test ดูสักนิดนึงได้ไหมครับ
ได้
ก่อนไป เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยทำงานกันต่อนะ วันนี้มีถ่าย Live Session กับน้องฝ้าย BNK ที่ Love Eat นะครับ มาลองสักนิดนึงที่ร้านนะ งั้นผมขอลองกับตู้ Paul Reed Smith เลย จัดไปครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ อันนี้เป็นแบบอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะ คือผมจะใช้ Zoom G6 ตัวนี้นะครับ ให้กล้อง pan หน่อย แล้วก็ใช้ตู้ Paul Reed Smith นะครับ ตู้นี้ ซึ่งเมื่อกี้น้องชายที่น่ารักคนนี้เขากำลังลองอยู่ก็ขอแทรกคิวเขามาแป๊บนึงนะอ่ะเรามาลองฟังกันดูนะครับ อันนี้แบบลอง test ง่ายๆนะ น้องครับ ขอลองปรับเสียงแตกให้พี่หน่อยได้ไหม คือตอนนี้นะครับ ผมลืมหมดแล้วว่าเคยรีวิวตัวนี้ไว้นะ แล้วก็ตอนนี้ลืมหมดแล้วอ่ะ เรามา test เสียงแตกกัน หลักๆก็คืออยากลองดูว่ากีตาร์มันสภาพสมบูรณ์นะครับ ตามกันไปดูเลยครับว่าเราจะเอาตัวนี้ไปลุยกันครั้งแรกสดๆ วันนี้เลย touching เดิมๆ จากทางร้านที่เขาตั้งมานะครับ แล้วมาดูกันว่า 1 วันกับ Paul Reed Smith Fiore นะครับ จะเป็นยังไง ตามไปดูกันต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ Love It แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในสตูดิโอนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
โอเค นี่ก็อยู่กับเจ้าของโปรเจกต์นะครับ น้องฝ้าย วันนี้ให้พี่มาทำอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้มีถ่ายโปรเจกต์พิเศษค่ะของ 88 Rising ซึ่งมันคืออะไร
ADA Rising นี่มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ
มันคือค่ายของคนเอเชียค่ะที่แบบ base ที่อเมริกาเขาทักมาอยากให้เราทำโปรเจกต์นี้ร่วมกับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ที่แบบล่าสุดเป็นเพลงประกอบไอของมาเวลป่ะ ชางชีอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
ชางชีสัก something ใช่ค่ะ
โอเค โอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องฝ้ายเตรียมตัวก่อน แล้วก็ ผมจะไป set up อุปกรณ์แล้วครับ อันนี้เราก็ลุยเลยใช้อุปกรณ์ตู้ของที่นี่นะครับ ก็เป็นตู้ Fender Blue Junior นะ แต่ว่าน่าจะแบบเป็นรุ่นแบบ น่าจะเผลอๆอาจจะเป็น Custom Shop ด้วย เพราะเป็นไม้ น่าจะแพงใช้ได้เลย มา แล้วก็ใช้กับ Headlut MX5 ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นะ โอเค เดี๋ยวขอผม set up สักครู่
เป็นแบรนด์ที่เพิ่งเจอกัน
จะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นดนตรีกับคนตัวเป็นๆมาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ วันนี้ค่อนข้างสนุกแล้วก็มันมือมากนะครับ จนลืมถ่าย footage ไปเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ดูบรรยากาศเบื้องหลังการทำงาน แล้วก็ดูการใช้งาน Fiore กันประมาณหนึ่งนะครับ ก็โซโล่แข่งกับน้องเซฟกันอย่างดุเดือดเลยนะครับ น้องเซฟก็เป็นมือกลองของ The Toy นะครับ ตีเก่งมากๆนะครับ และสำหรับการใช้ Fiore นะครับ ก็วันแรกนะถือว่าโอเคเลยนะครับ touching นี่เล่นค่อนข้างง่ายแล้วก็เสียงดีมากๆนะครับ เป็นเสียงที่ผมชอบเลยนะ เป็นเสียงแบบ Swamp Ass เลยนะครับ แล้ววันนี้นะยังได้รับเกียรติจากพี่คีนะครับ วง KLEAR นะครับ มาร่วมแจมด้วยนะครับ วิธีการทำงานคือเราซ้อมออนไลน์ส่งเพลงกันทางแบบผ่านซูมอย่างเดียวเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็พร้อมแล้วก็เลยมาอัด live session กันนะครับ ทั้งด้านหลังนะครับก็คือพี่บอสนะครับ มือคีย์บอร์ดสุดหล่อของเรานะครับ
เย้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้สนุกมากครับ
สนุกมากค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ชวนมา
ขอบคุณที่มาช่วยหนูด้วยค่ะพี่
สนุกสนานครับ ได้แล้วจะติดตามได้ที่ไหนครับ
ก็มีช่อง YouTube ตัวเองนะคะฝ้าย Fyeqoodgurl นะคะหรือว่าเขียนว่าฝ้ายสุมิตา FYE แล้วก็สุมิตา
โอเคก็ขอบคุณ น้องฝ้ายด้วยครับ ไว้เจอกันครับครับ
ขอบคุณพี่จักรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้นะครับกับการเอา Paul Reed Smith Fiore มาเล่นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นความประทับใจที่ดีนะครับ เราไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวไว้จะทำรีวิวตัวเต็มนะครับ สวัสดีครับ
กำลังกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับคลิป 1 วันกับ Paul Reed Smith Fiore ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็อีกไม่นานนะ ผมหวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้กลับมาทำงานเล่นดนตรีกันอย่างปกตินะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ฝากติดตามคลิปรีวิว Paul Reed Smith Fiore ตัวนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Music Collection ด้วยครับ สวัสดีครับ